อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสกโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยา อุปัสเมนตุเตสกัตตวาสังฆสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตัง เวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตภคว สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จะทิทังยตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตา วะโอละหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโอสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิ เทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิพุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยัง จะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกัตตวา ธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหู ปริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสพังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาโล สัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโย ปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโว สุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนา พหูชนาปิยังมะมะ <coughs> สกะ <coughs> สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุจตุสัจจาสพังละสังเยปิวังสุนลาสภา นลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัต วีสตินา อัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสลาเส สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธสาลิปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโย ปิ ติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลา หุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวาสนุ วามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวปะภังกะโลนินิสิน นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิงปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิ ทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจุอุปาลีนันทสิวลี สีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเต ติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโต ชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุ สันทิตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตกังทชักขัง ปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะอา ตานาภิติยะสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากะละสัน ทิตาชินานาวละสังยุตตาสัพ สัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัญชตุปัตถวาอเสสามะนิยังยันตุอนันตชินะ เตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทา สัพพุทธปัจฉเล ชินะปัจฉละมัชฌัมหิวิรันหตังมหิตะเล มะหีมะหีมะหิตะเลสทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถวาธัมมานุภาเวนะชิตาลัง ชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาเว สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัจฉเลติ พาหุงสหสมิพินิมมิตสาวุทันตังขิคะเลเมคะลีเมขลังอุทิตโครชเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเกกมภิยุต ชิตสัพพะติงโคลัมปนากวะ โคลัมปนาละวะกมัคขทมัทธยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมสุน นีวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุ อุกิตตะขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขมัตโน อิทธิวิสังขตมัตขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานาลกัตถมุทธลัง อิวะคพับ อิวะคัพพันอิวะคัพพินียาจินยายทุตถวจนังชนกายมันเชสันเตนะโส มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา นิสัจจังวิหายะมติสัจวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโตปนันทภุชคังวิพุท ธังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันท นะธมาปยันโตอิทูปเสสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิติภุชเคนะสุทัตตหัตถังธัมมังวิสุทธิชุตมิทพิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิ วิพุทธชยมังคละอัตตทาคาโย วาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิพิธาทินิตุปัฏฐวานิ โมขังสุขังอธิขเมยยะนโลสุปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโห ตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามูเลสักกยานัง นันทวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุ ชยมังคะเลอปชิตปาลัน ชิตปันลังเกสีเสปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมัคคะลัง สุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตตังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะ ละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลักลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทลาจมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุยาเย ปิจะอันทะ สัมภวาเสทังเส สังเสทชาตาอัทโวปปาติกาเนยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหลักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอาริยปเวเททิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนติเมธนิง มาตาปิตา จะอัต ตะชังจะอัตตชังนิจจังลักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลักลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ฉลาดเอื้อและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ฉลาดเอื้อ และครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ฉลาดเอื้อพร้อมครอบครัว และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ